หนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ โห เอาดาวซื้ออะไรมาเล่น วันนี้เราซื้อลูกโป่งมาเล่นกันนะ
โอ้โห อสูรลูกปุ้ง
โป่งน้ำครับผม
ลูกโป่งน้ำครับผมนี่
ทำแล้วตัวฝาล่ะ
โอ้โห เป็นกิจกรรมยามเย็นนะกันนะ นี่น้องทาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องทามพาเพื่อนๆดูเราจะ เคลเราจะเอาโป่งใส่น้ำใช่ไหม
นู่น
แล้วก็เราจะมาปานี่เราทำไว้แล้วนี่โอ้โหนี่ เราจะปาให้โดนนะว่าใครได้กี่ชิ้นโอเคไหมครับทุกคน โอเค น้องทาม น้องทามหนูคิดว่าหนูจะโอ้โหนี่เฮ้ยมันโบะมันนี่ครับเอาละครับ
เปิดให้สุดเลยเปิดสุดยาม
นี่
เปิดสุดเลย
โอเค
โอเค
เปิดให้สุดเลย
โอ้โหดึง
ห้ามดึงนะครับอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
กูไม่ได้ดึง
ลูกมันจะไอ้นี่
โอ้ยจะเป็นดูมันโป่งเฮ้ยน้องทามดูดิ
เดี๋ยวลูกไม่ใหญ่
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแตกไหมน้องทาม เอา
แดก
ฮะแตกเปล่า
แดก
ไม่แตกไม่แตก
ทำไมลูกมันไม่พอง
น้องทามแตกปะลูกครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หรือว่าหนูจะปาให้หมดเลย
น้ำกำลังเข้า
ฮะ
หนูจะปาออกให้หมดเลย
เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าแป๊บนึงลูกไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวลูกมันไม่ใหญ่
เออ อันนี้มันมีกี่ลูกเนี่ยอันนี้มีกี่ลูก
ไม่รู้ถ้าจะ 3.7
4 ลูก
ฮะ
หรือว่า3
3.7 ลูก
โอ้ยเฮ้ยมันร่วงมันร่วงเองเฮ้ยมันร่วงเองดูไอ้โอ้ยดู เฮ้ยน้องทามดูดิ เอาครับโอ้โหมันตุงแล้วมันร่วงเอง
ดึง
อ๋อมันจะร่วงเองใช่ไหม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
แต่มันยาวไม่สุดเฮ้ยมีแต่ลูกสีแดงด้วย
โอ้โหร่วงแล้วร่วงแล้วร่วงแล้ว โอ้โหต้องเขย่าหน่อย เออ
ฟังอย่าเขย่าสิเดี๋ยวมันหลุดออกหมด
โอ้โหดูครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับน้องๆครับโอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวแม่น้ำ
นี่
โอ้โห
เป็นกิจกรรมทำช่วงปิดเทอม
<laughs> ตอนนี้โรงเรียนโควิดใช่ไหมสถานการณ์โควิดไม่ดี
เว้นอย่าเพิ่งครับดึงเฉพาะลูกที่มันใหญ่แล้ว
ได้
ก็ต้องหากิจกรรมใ
สิลูก
โอ้โหหน้าหนู
ห้
เด็กๆเล่น
เต็มเลย
โอ้โหเยอะอยู่นะโอ้ยมีหลายสีเลยไหน
นี่
เอาสีมาเปล่า
เซเว่นไทยสีกับพ่อก่อนเดี๋ยวระหว่างแม่จะทำนี้
เอาสีไป เอาสีอะไร
ฟ้า
สีฟ้า
พิง
ไหนให้เพื่อนๆดูด้วยเอามานี่มา
เขียว
เขียวเพื่อน
เอาเสร็จแล้วให้เอาใส่ในนี้เหรอ
มีหลายสีเลย มันมีสีฟ้าไหนสีชมพูอยู่ไหนสีชมพูมีเปล่า มีสีชมพูสีเขียวล่ะไหนสีเขียวไหนเพื่อนๆดูหน่อย
พิง เฮ้ย เราเอาไปแล้ว
อ๋อสีเขียวไปแล้ว
ไหนใครจับสีเขียวได้ไหนดูสิ
นี่
โอเค
ลูกมันตก
ไหนแล้วมีสีอะไรอีก
มีสีอะไรอีก
สีชมพู
สีชมพ
วู้าว
สีส้ม
โอเค
Very good
สีฟ้า
โอ้โหเราแตกโป๊ะโบ๊ะโบ๊ะแน่นอนเลยอ่ะ
นี่
เอาครับ
ลูกบอล
เว้นเดี๋ยวพวก
อย่าเพิ่ง
แม่บอกว่ามันยังไม่ใหญ่ไงลูก
แล้วดอกเริ่มหนูจะปาละ
ใหญ่แล้ว
ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง โอเคคิวไปปิดน้ำก่อนครับเดี๋ยวแม่จะทำอีกอันนึง
เดี๋ยวรอก่อน ปิดน้ำอีกที่ปิดน้ำ
แม่จะทำอีกอันนึง
จริงเหรอให้หนูเล่นเยอะๆเลยเหรอ
โอเค
เย้
นี่เราซื้อมาทั้งหมด4อันแต่ว่าเราจะค่อย
น้
กะฟ้า
เราจะทำอะไรหมดเลยป่ะเนี่ยเราจะ
เรา จะท
ให้หมดเลยเหรอ
ำแค่2อันก่อน
ทำสองชุดก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวนะครับแล้วก็หมุนใส่นะครับนี่ซื้อมาแล้วก็หมุนใส่
เอายางเอาเลยไอคิว
โอเค
เอา
ไข่ย่างหลุด
ใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้คิวใส่ได้
เจนอ่ะเปิดเลย
มาเลย มันคงเว้ย
อ๋อ
เลี้ยวไม่ อย่างที่ทำเองไม่ปล่อยตา
มันหนักไงลูก คือแม่ไม่ได้อะไรลูกมันหนักลูก
คือพี่จะทำ บางลูกที่ยังไม่โต
โหดูทามโอ้โห
อุ้ยเจ็บตูด่
นี นี่สีส้มนะน้องทาม
อ้าวเจ็บก้น
เอาละครับโหเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดอีกที
อย่าดึงนะครับอย่าเพิ่งดึงมันยังลูกเล็กอยู่
น้องไม่พองหรอก
อ๋อ
นี่เลด
โห เต็มเลยอะ
เลด สีเหลืองไม่มีเหรอควีน
ฮะ มี
ปล่อยถ้าสีเหลืองเนี่ยก็บานาน่าไปเลยเพราะมันสีเหมือนกล้วย
ใช่ เราลองดูกันโอ้โหดู
เอ้ย
มันจะร่วงปุ๊บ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 เลยนะ
ใช่ถ้ามันเต็มหมดทุกลูก
อย่าเพิ่งดึง
อัน
ขอดูนะ
อย่าเพิ่งดึง
นี้ได้แล้ว
โอ้ว้าวล่วงแล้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 วทามดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง เดี๋ยวมันร่วงเองพี่เว้น
เอ้ยโอ้เจ็บ
ดู เออ โอ้โห โอ้โห
ไปเราย้อนตัวเลย
โอ้โหอย่าได้ไหมอย่าเดี๋ยวเปียก
เปียกก็ไม่เป็นไร
เห็น โอ้โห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 ดูได้เยอะ
อุ้ยน่า
โอเค
มากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราปากัน
ไปน้ำ
โอเคช่วยไปปิดแล้วตัวตาม คิว
ยัง
ครับ
อ๋อยังเหลือลูกนึง
ไม่พอสองลูก
โอ้โหเยอะมากเลยอะ
ไหนลูกเดียว
ละ เอาผิด
อ่า
เอาน้ำ
เด็กๆปิดเลยอีคิวปิดเลยถ้างั้นไม่เป็นไรลูกนี้ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่คิวปิดเลย
เดียว
โอเค
ทีนี้แม่จะให้โควต้าคนละ15ลูก
แบ่งกันแบ่งก่อน
นับหนึ่งเบาๆลูกเดี๋ยวมันแตกโอ๊ย
หนึ่ง ช้าๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกโอ้โห
สาม
โอเค คนละ15ลูกไอคิวของคิวเอาเร็ว
ห้า
ไอคิวเอาเร็วแบ่งกัน
หก
อ่า
เจ็ด
ค่อยๆนับทีละอัน
แปด
เบาๆ
โอ้ยทามเบาๆแตกแน่
เก้า 10
ของทามเบาๆน้ำ
5 ลูก
11 12 13
อย่าโยนอย่าโยนลูก
เชื่อเบา
เฮ้ย
14 14แล้วอีกลูกหนึ่ง
15
ครบแล้วหนึ่งอันอันนี้
10
อีก2 4 6
เอาของนี่ ลงไปเล่นกันไหม
7 อย่าเพิ่ง
10
ลงเล่นไม่ได้เทลงเล่นไม่ได้
8 9 10 11 12 13 14 15
3
โอเคพอมาคนละ15
พอ
ไปแล้ว
ครบไปพอ
พอแล้วเทพออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าโกงกันสิไปนู่น
ทีเคียวมานี่ทีเคียวก่อนเดี๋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 ยวก่อน
เดี๋ ยว นี่เว้นอย่าเพิ่ง
เอาครับเอาละครับมาใช่ไหมเร็ว
คนละ
อ่า
5ลูกอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวให้แม่ยกให้นะ
มาคิวช่วยกันยก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
โอเค
มาพี่เว้นอยู่ฝั่งนี้
ดูนะ
คอยดูนะ
ฝั่งไหนหนูเอาอันไหน
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นนะเพิ่งไปโอ้
หยิบไป
อยู่ตรงเส้นนี่คิวตรงเส้นก่อน
ไหนอะเส้น
ยังไม่ทันไรเลยทามเอาไหมพี่เว้นหนึ่งลูก
เส้นอยู่ไหนอะ
นู่นไงเจะไม่อย่าเพิ่งเจะไม่อย่าเพิ่งโอ้ย เจะไม่อย่าเพิ่งเจะไม่อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
นี่พี่เว้นหยุด
เจะไม่รอก่อน ดูเส้นแม่เออเอาอันนี้มาเป็นเส้นแล้วกัน เขาจะเข้าไปอีกเปล่าน้ำไกลไปป่ะ
เข้ามา
มีเขตนะมีเขตเอายัง
อย่าเพิ่งนะแม่ขอนับก่อนโกงกันหรือเปล่า2 4 6 8 10 12หายไปไหนหมดอ่ะ13 14 15 2 4
เอานะ
6 8 8 9 10 11 12 13 14 15เกินมา 2อ้าว
เอายัง
ไหนหยิบเป็นคน
ไป ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เอาไปให้เวลา พร้อมยัง
ทำยัง
1 2 3 เริ่ม
ไป โอ้ยสอง โอ้ย เอาเลยครับจะหมดไหมเอา โอ้ โหเซเว่นเยอะ
ปาดิใครแม่นกันโอ้
โอ้ย
ย
ไม่ได้
โอ้
โอ้ย
ย
ดูเซเว่นปิวไปดูหน่อยนะ
ปาปาปา ไป
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย
ปาหมดยางหมดยางสองคนช่วย
ไม่ถึง ปาไม่ถึงปาไม่ถึง
เอ้ยเห็นไหมแม่บอกแล้ว
โอ้ย
ไว้
โอ้ย
เอาให้หมดเอาให้หมดเลย 3 อันเอา
ไม่หมดหรอกเอ้า
ดูที่หมดนี่เอาให้หมด3 อัน
ไม่ได้ไม่ได้เส้นสองมือ
เอาดิเอาดิอีก3 อันเร็ว
โอ้ยไม่ได้มัน
เร็วเร็ว
มาติดกระแพงนะมาติดกระแพง มาติดกระแพงมาติดกระแพง
เอาเลย เอาเลยเอาอีคิวปลาแล้วดิอยู่ในนี้
ไปพี่ขอลูกหนึ่ง
โอ้ย
โอ้
โอ้
เร็ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
อีคิวเอานี่หมดก่อน
โอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ยหมดแล้วตั้งใหม่ต้องตั้งใหม่บางน้ำเอ้า
เอาพอก่อนเช็คหยุดก่อน
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวแม่ตั้งเอา
โอ้โหเซเว่นเก่งมากหมดแล้ว หยุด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 ก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
สนุกมาก
อ่า เสร็จแล้วครับผมล่วงหมดเลยทีนี้ ไม่รู้เลยใครชนะ
ไม่ได้นับ
นับไม่ได้เลยเด็กๆ
ท่านอย่าไปเล่นที่พื้น
แต่เธออย่าเพิ่งโอ้ยเดี๋ยวมัน
อ้าวทีนี้แม่เอาใหม่ดีกว่าอันนี้แม่ดูไม่ออกเลย
เออ
เฮ้ยดูลูกหนูเลยสวยไหมเหมือนมะม่วงเลย
อะไรนะ ไหนอันนี้เหมือนลูกอะไร
มะม่วงเฮ้ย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 มันจะรั่ว
เอา
โอ้เจ็บ เล่นอย่าปาเล่น
เอาใหม่เด็กๆเดี๋ยวแม่จะทำใหม่ ทีนี้แม่จะให้ปลาใส่นี้
โอ้ไม่ได้นะมันแตก
ก็ปลาให้แตกไง
มันแตกอยู่แล้วล่วงใครอ๋อใคร
ปลาได้กี่ลูก
มันไม่แตกเหรอ
ดูได้ติดเต็มเลยอ่ะ อะไรนะ
ยัง
โอ้
โอ้ยตาม
โห เงื่อนไขมีอย่างเดียวนะปลาต้องไม่แตกนะ
อะไรเกี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวสิเอาไปใส่ของตัวเองว่าได้ทั้งหมดกี่ลูก
เว้นของเว้นเท่าไหร่
ช้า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 
2 1
นับกันให้พอเท่ากันแล้วแม่จะถามแม่จะดูว่าใครได้เท่าไหร่
2 3 4 5
น้องทามแตกคนดูนะ
ไป
นั่นไง
เอาไง อย่าโลภดิอย่าโลภดิ ดื่มน้ำก่อนอ่ะพอมานี่แม่จะให้เท่าๆกัน มา
เอายัง
นับเท่าๆกันโอ้อันนี้เอาออกเถอะอันนี้เอาออกเถอะเปียกเปียกเปื้อน
ไอ้ของหนู
2 4
น้องทามทำแตกหมดแล้วนะเพราะว่าน่ะ
7
แตกเปล่า
4 5 6 7อ่ะ เรียงหน้าตรงนี้7ลูกปลาห้ามแตกนะใส่แล้วหน้าใส่เดี๋ยวสิใส่นั่นน่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อน
ไม่ทันเขาเลย โอ้โห ครับ หม้อโยนใส่หม้อ
หม้อ ห้ามแตกนะ
ฮะ โหแตกเยอะ บับ <laughs> ใครโยนใส่หม้อมากเลยได้หนึ่งแล้วอีคิวได้หนึ่งครับเอ้ยได้แตกได้แตกอีคิวได้หนึ่งครับอีคิวได้หนึ่งเอ้ยได้แตกอีคิวได้ว้า เซเว่นโยนจะให้แตกดิโยนใส่หม้อดิเซเว่นโยนใส่หม้อ เซเว่นโยนใส่หม้อดิ เอา
เอา
เซเว่นโยนใส่หม้อ
คนละลูก มาอีกคนละลูกเลยพอ
โอ้ยเซเว่น
หมดไหน อีคิวชนะเพชร
อีคิว หมดแล้วมั้ง โอเค
นะ
ไปบายเพื่อนก่อนเคบายบาย อีเคบายบายเพื่อนก่อนบายบายอย่าลืมเลยครับเซเว่นบายบายเพื่อนก่อน
อย่าลืมอะไรลูกพี่เว้น
เซเว่น
อย่าลืมอะไรครับ
บายบายเพื่อนก่อน
แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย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 